เอาพันล้านก็แล้วทำไมยังไม่มีความสุขเลยเอาห้าพันล้านแล้วกัน คือมันอยู่กับคล้ายๆหนูถีบจักรที่คิดว่าถ้าไประดับถึงอันนั้นอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีความสุขเอง แต่มันไม่มีวันถึงตรงนั้น เพราะว่าความสุขอ่ะมันไม่ได้สร้างจากวิธีนั้น มันเหมือนกับสิ่งที่สังคมกำลังบอกเราอ่ะ ก็คือถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะมีความสุข คือเราเติบโตมาในสังคมเราไปโรงเรียน พ่อแม่ก็สอนเราว่าโตไปต้องทำงานมั่นคงหาเงิน มีบ้านมีรถอะไรก็ว่าไปใช่ไหมแล้วก็เราดูโฆษณาทีวี ในโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ก็มีอิทธิพลหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทั้งโลกส่วนใหญ่เรากำลังถูกสังคม ถูกโซเชียลมีเดียถูกหนัง ถูก Instagram ถูกโลกของโซเชียลมีเดียทำให้เราคิดว่าถ้าคุณได้สิ่งเหล่านี้แล้วคุณจะมีความสุข อันนี้คือเป็นเรื่องปกติมาก แล้วก็เราเจอกันเยอะมากในโลกใบนี้นะคะ เหตุผลมันก็เป็นเพราะว่า สังคมอะได้หล่อหลอมให้เรา คิดว่าเงินและความสำเร็จเท่ากับความสุข ถูกไหม คือเราเติบโตมาในสังคม เราไปโรงเรียน พ่อแม่ก็สอนเราว่าโตไปต้องทำงานมั่นคงหาเงิน มีบ้านมีรถอะไรก็ว่าไปใช่ไหม แล้วก็เราดูโฆษณาทีวี ในโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ก็มีอิทธิพลหมด มันเหมือนกับสิ่งที่สังคมกำลังบอกเราอะ ก็คือถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะมีความสุข มันไม่มีใช่ไหมโฆษณาในทีวีที่บอกว่า อุ๊ย ถ้าความสัมพันธ์ของคุณกับครอบครัวดี แล้วคุณน่ะจะมีความสุข <laughs> ถูกไหม แต่ว่าความจริงแล้วค่ะ อย่างงานวิจัยที่หลายคนอาจจะเคยดู TED Talk เป็นงานวิจัยของ Harvard ที่ทำมายาวนานที่สุด เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับมนุษย์ที่ทำมายาวนานน่าจะเกิน แปดสิบ ปีละนะคะ เขาเปลี่ยน director โปรแกรมวิจัยนี้มา สี่ห้า คนละ สิ่งที่คนพบว่าทำให้คนเรามีชีวิตที่ยืนยาว แล้วก็แข็งแรงอะไม่ใช่เรื่องของการไปฟิตเนสหรือว่าอาหารหรือออกกำลังกายนะคะ แต่เป็นเรื่องของคุณภาพความสัมพันธ์ในชีวิตของเรา นะคะ มันเป็นการบ่งบอกว่ามันมีปัจจัยอื่นๆเยอะแยะเลยนะคะ ที่สำคัญไปกว่าแค่เรื่องของเงิน แล้วก็ความสำเร็จ แน่นอนเงินเนี่ย มันสร้างโอกาส มันสร้างประสบการณ์ มันสร้างความสนุกอะไรหลายๆอย่างให้กับชีวิตเรา นะคะ แต่ว่ามันมันไม่ใช่ทั้งหมดของคำว่าความสุขนะคะ ถ้าจะใช้ framework ในการมาอธิบายเรื่องของ well-being ความเป็นอยู่ที่ดีความผาสุกอ่ะ มันจะมี ห้า ปัจจัยที่ที่พูดถึงบ่อยๆ นั่นก็คือจำง่ายๆว่า PERMA P E R M A เดี๋ยวก่อนจะไปไล่ห้า ห้าอันนี้ให้ฟังอ่ะ เราลองนึกภาพก่อนนะคะ เรานึกภาพก่อน นึกภาพเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านคนหนึ่งนะคะ เงินเยอะมาก มีอาจมีชื่อเสียงด้วย มีสถานะทางสังคม ดูดูดีมากเลย ดูน่าเชื่อถือ เก่ง อะไรก็ว่าไป ถูกไหม มีเงิน มีความสำเร็จ แต่เราลองนึกภาพนะคะ มาดูใน ห้า ปัจจัยนี้นะว่าเป็น ห้า ปัจจัยที่คนคนหนึ่งจะมี well-being ดีเนี่ย เขามีไหม เขามีตามนี้ไหมนะ เราเราลองดูคนเนี้ยที่บอกว่ามีเงินมีความสำเร็จ แต่ไม่มีความสุข มันเป็นเพราะอะไร P PERMA ใน PERMA P คือ positive emotion ความรู้สึกเชิงบวก เช่น ความรู้สึกสงบในใจ ความรู้สึกสนุก ความรู้สึกได้ connect กับผู้คน การที่ตื่นมาทุกๆวัน เราเป็นเป็นความรู้สึกอารมณ์เชิงบวกอะสดชื่นสดใสอะไรว่าไปอ่ะเราตัดภาพไปมองที่ผู้บริหารคนนี้ที่ทั้งเครียด ทั้ง burnout วันๆมีปัญหาอะไรเยอะแยะในองค์กรให้แก้ไข ถูกไหมเออสารพัดเรื่องเนี่ย ถ้าเขา manage อารมณ์ความรู้สึกตัวเองไม่ได้ดีอะค่ะ นั่นก็คือเป็นเรื่องของ อี คิว อะแล้วเขาเป็นคนเครียด แล้วเขาเป็นคนกดดันตัวเอง แล้วเขารู้สึกว่าหมื่นล้านก็ยังดีไม่พอ สองหมื่นล้านห้าหมื่นล้านก็ยังฉันก็ยังดีไม่พอ ฉันต้องไปอีกไปเรื่อยๆหวังว่ามันจะมีความสุขมากขึ้น แต่กลับมาดูเรื่อง emotion ของเขาในแต่ละวันมันเป็น negative emotion แทบทั้งนั้นเลยนะ ปัจจัยที่สองคือ engagement engagement คือการที่เรารู้สึก flow ไปกับงานที่เราทำงานหรือ hobby งานอดิเรกหรือกิจกรรมอะไรก็ตามอาจจะเป็นในความสัมพันธ์บริบทต่างๆในชีวิตของเรา ตั้งแต่ตื่นเช้าจนเรานอนแต่ละแต่ละวันเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา engage เรา flow ไปกับกิจกรรมที่เราทำแต่ละวันไหม ถ้าเรามองตัดภาพกลับไปที่ ซี อี โอ คนนั้น เครียดประชุม ทะเลาะกับผู้คนนะคะมีปัญหานู่นนี่นั่น แล้วก็คือสุดท้ายมันกลับมาที่การที่เขาเครียด การที่เขารู้สึกท่วมท้น burnout อะไรต่างๆ แน่นอนว่าสิ่งที่ทำบางอย่างในแต่ละวันก็ต้องทำไปอย่างนั้นอะบางทีก็ไม่ได้ชอบทำเนื้อเนื้องานในงานก็ไม่ได้ชอบทำอะไรเงี้ย อันที่สามคือ R คือ relationship พอเป็นสภาพแบบนั้นนึกออกไหมคะว่ามันกระทบกับความสัมพันธ์ยังไง ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวก็ไม่ดี กับคู่ชีวิตก็แย่ กับลูกก็แย่ ไม่มีเวลาให้ครอบครัว ไม่มีเวลาพูดคุยกัน เจอกันก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันเรื่องเดิมๆ ก็อาจจะทะเลาะกันเรื่องที่เอาไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลย เอาแต่บ้างาน เอาแต่หาเงิน แต่สุดท้ายในครอบครัวคือแย่กันหมด ลูกๆก็เริ่มมีปัญหากันละอะไรเงี้ย ถูกไหมคะ ชีวิตคู่ก็พังอะไรเงี้ยนำไปสู่ปัญหาการนอกใจ การนู่นการนี่อีก ถูกไหมคะ อันนั้นคือ relationship ละอ่ะ เพื่อนฝูงที่เคยคบมาความสัมพันธ์เหล่านั้นก็ไม่ได้คีปไว้อีก เพราะว่าอะไร ก็เอาเวลาไปหาเงินหาความสำเร็จ ถูกไหมนะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังแบบ extreme นะ extreme ว่าโอเค ถ้ามันมันพังทั้งห้าแกนนี้มันเป็นไง อันที่สี่คือ M meaning นะ การที่เราทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จไม่ได้แปลว่าเราจะรู้สึกว่าธุรกิจที่เราทำมันมีความหมายคำว่า meaning แปลว่าเรารู้สึกว่าเราทำให้สังคมนี้มันดีมากยิ่งขึ้น เรารู้สึกว่ามันได้ช่วยใครบางคน เช่นในธุรกิจของเราได้ช่วยให้พนักงานของเรามีอาชีพเลี้ยงดูตัวเองได้ ทำให้ครอบครัวมีความมั่นคง มีรายได้ไปส่งลูกเรียนได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่สร้างสิ่งดีให้กับสังคม สมมุติว่าเป็นสินค้าเป็นบริการอะไรก็ตามที่มันสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนจริงๆนะ แต่สมมุติว่าเรารู้สึกว่า สิ่งนี้มันไม่ใช่ คือธุรกิจของเรามันไม่ได้มีความหมาย แล้วเราก็ไม่ได้ happy กับธุรกิจที่เราทำ มันแค่เป็นสิ่งที่ generate เงิน generate ความสำเร็จเฉยๆ แต่เราแบบ มันไม่ได้มีความหมายที่ลึกไปกว่านั้น กว่าแค่หาเงินให้เรา รวมทั้งชีวิตเราเอง เราอาจจะไม่เคยได้ไปใช้ส่วนอื่นในการ contribute หรือว่าสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม เราเหมือนเราแค่ได้เงินได้เงินได้ความสำเร็จมา แต่เราไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตของเราตื่นมาทุกๆวัน เราไปสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์อะไรให้กับสังคมนี้โดยรวม หรือว่าผู้คนรอบตัวเราอะไรเงี้ย มันก็จะขาดในแกนของ meaning ไปนะคะ อันสุดท้ายคือ achievement คือความสำเร็จ สำหรับบางคนนะคะ ต่อให้เขามีหมื่นล้านแสนล้านหรือเท่าไหร่ก็ตาม ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงอะแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นความสำเร็จในแบบที่เขารู้สึกเติมเต็ม มันก็ไม่มีความหมายสำหรับเขาอยู่ดี ทีเนี้ยนึกภาพออกไหมคะว่าคนคนหนึ่งคุณมีหมื่นล้านคุณสำเร็จ คุณประสบความสำเร็จอะไรก็ตาม ในแค่มุมนั้นอะมุมของเงินมุมของธุรกิจอะแต่ถ้าห้าแกนนี้มันพร่องไปหรือมันไม่ได้รับการเติมเลยอะมันก็ว่างเปล่านะคะมันก็ไม่แปลกที่คนคนนี้จะเสียทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกาย เบิร์นเอาท์รู้สึกไม่มีความสุข แล้วก็คำหนึ่งที่จะได้ยินบ่อยมากๆกับลูกค้าที่มาด้วยปัญหาประมาณนี้ คือรู้สึกว่างเปล่า รู้สึก lost รู้สึกไม่รู้จะไปไงต่อ มันเหมือนแบบงงๆกับชีวิตต่อไปอย่างเงี้ย แล้วก็ยังทำงานต่อไปได้นะคะ ยังทำงานเหมือนคนบ้างานได้ บางคนก็เรียกว่าเป็น high functioning depression ก็เหมือน burn out เนี่ย ก็คือยังทำงานต่อไปได้เรื่อยๆเลย ไม่ได้แปลว่าซึมเศร้าเราต้องนอนอยู่บ้าน <laughs> แต่มันเหมือนข้างในอ่ะ มันไม่มีพลังงานอะไรเหลือแล้วอะแต่ข้างนอกก็คือยังทำงานยังยิ้มยังอะไรให้กับผู้คนได้อยู่ ยังทำเหมือนว่าเราฟังก์ชันได้ปกติ แต่ข้างในอ่ะ ถ้าเราไปนั่งคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ มันเหมือนข้างในเขาไม่เหลืออะไรแล้วอะไรเงี้ย อ่า นะคะ ก็คือถามว่าตอบคำถามนี้ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าเงินกับความสำเร็จ ถ้ามันไม่ได้สร้างความสุขให้กับเราอ่ะ มันมันไม่ได้ช่วยแต่ช่วยให้เรามีชีวิตที่สบาย มีประสบการณ์ แต่มันทำให้เขา ยิ่งพอเขามีตรงนั้นอ่ะ มันทำให้เขาละเลยที่จะมาสร้างไอ้ห้าแกนนี้ แล้วก็ด้วยความที่ไม่รู้ด้วยแหละว่า อ๋อ จริงๆแล้วห้าสิ่งนี้นะ คือสิ่งที่ทำให้คนเรามีความสุข แล้วมันก็หมดแต่แบบไปโฟกัส เอ๊ะ ทำไมยังไม่มีความสุขสักทีอะเอาพันล้านก็แล้ว ทำไมยังไม่มีความสุขสักทีเอาห้าพันล้านแล้วกัน คือมันอยู่กับคล้ายๆหนูถีบจักรที่คิดว่าถ้าไประดับถึงอันนั้นอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีความสุขเอง แต่มันไม่มีวันถึงตรงนั้น เพราะว่าความสุขอะมันไม่ได้สร้างจากวิธีนั้นนะคะ ถ้าจะอธิบายให้ฟังในเชิงของเคมีอะ ความสุขจริงๆของคนเรามันมาจากซีโรโทนิน แต่ว่าคนส่วนใหญ่ในโลกวิ่งตามหาโดปามีนกัน ซึ่งโดปามีนมาจากการไปช้อปปิ้ง มาจากการนั่งดูซีรีส์ มาจากการได้เหรียญรางวัล ถ้วยรางวัล เกิดจากการที่คนมากดไลค์โพสต์ของเรา เราโพสต์ลงโซเชียล มีคนมากดมายอมรับ เราพวกนี้ได้โดปามีน มันคือ instant gratification มันคือความสุขที่ได้เดี๋ยวนั้นเลย แต่มันไม่ใช่สุขจริงๆ มันเหมือนกับแบบสุขสนุกแค่ตอนนี้ โดปามีนหลั่งออกมาอย่างเงี้ยนะเหมือนเวลาที่เราซื้อของมามันจะสุขสุขอยู่แค่วันนั้นวันเดียวอะนึกออกไหมวันสองวันสามวันอาทิตย์หนึ่งอะไรก็ว่าไป หลังจากนั้นก็ก็หมดแล้วไง นั่นแหละคือโดปามีนนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทั้งโลกส่วนใหญ่เรากำลังถูกสังคมถูกโซเชียลมีเดียถูกหนังถูก Instagram ถูกโลกของโซเชียลมีเดียทำให้เราคิดว่าถ้าคุณได้สิ่งเหล่านี้แล้วคุณจะมีความสุขแต่ความจริงความสุขอะมันมาจากคนละเคมีกันเลยความสุขที่เป็นความสุขระยะยาวที่ยั่งยืนและถาวร มันมาจากเซโรโทนินซึ่งเราวิ่งตามหาเคมีผิดตัวกันอยู่ตอนเนี้ย นี่นี่คือเหตุผลที่คนมาเรียนพัฒนาตัวเองมาเรียนเรื่องจิตวิทยามาเรียน coaching มาอะไรกันนะคะก็เพื่อที่จะทำให้เหมือนเรากลับมาตั้งลำใหม่แล้วเข้าใจและเรียนรู้จากบทเรียนต่างๆในชีวิตหรือเรื่องที่เราที่ผ่านมานะคะ ว่าโอเคตอนเนี้ยเราไม่ happy กับอะไรบ้างเราก็ต้องกลับมานั่งคิดวิเคราะห์หลายๆครั้งนะก็จะให้ลูกค้าเขียน journal ออกมาว่าแบบ part ไหนแล้วลองจัด category เลยว่าใน P E R M A ห้าตัวเนี้ย อะไรที่มันบวกคะแนนให้เราอยู่ในแต่ละแต่ละแกนและอะไรที่มันลบคะแนนให้เราอยู่ ยกตัวอย่าง เช่น relationship อะแกนเรื่องของความสัมพันธ์วันนี้โอเคฉันมีคู่รักที่ดีฉันมีความสัมพันธ์กับลูกที่ดีอันนี้คือตัวบวกคะแนนให้เราถูกไหม ในด้านล่างก็จะเขียนลบอ๋อฉันมีเพื่อนที่ toxic ฉันมีอะไรดีอะพนักงานในองค์กรของฉันที่ toxic อะไรเงี้ย อ่ะเราก็จะมารวมรวมดูว่าไอ้ปัจจัยที่มันลบเนี่ยมันมีอะไรบ้างบวกนี่คือดีแล้วทำไงให้มันดีขึ้นไปอีกเป็นตัวเพิ่มคะแนนให้เราทำไงให้มันดีขึ้นอีก คุณตื่นมาเออมีอารมณ์ดีถ้าคุณได้ไปนั่งสมาธิคุณจะมีอารมณ์ยิ่งดีมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณได้ไป hang out กับเพื่อนดีๆของคุณที่ inspire ชีวิตมีข้อคิดความคิดดีๆร่วมทุกข์ร่วมสุขอ่ะทำให้เรามีคะแนนดีขึ้นในแต่ละแกนเนี่ยก็ทำต่อไปยิ่งทำเยอะขึ้นก็ยิ่งดี แต่ในฝั่งของลบเราก็จะมาดูว่ามีอะไรกำจัดออกไปได้บ้างถูกไหม เอ่อโอเคเพื่อนคนนี้ toxic มากๆหวังร้ายกับเราโอเคเลิกคบดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเอ่องานเนี้ยทำแล้วไม่มีความหมายเลยไม่ happy กับงานนี้เลยแบบอยู่มาห้าปีพยายามปรับปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองยังไงมันไม่ใช่แน่นอนอะงานเนี้ย ก็ เปลี่ยนแปลงตัวเองไหมเริ่มหางานใหม่ที่มันใช่ไหมเริ่มเอ่อถ้ายังไม่รู้ว่างานอะไรก็ลองลองไปหาดูไหมหาข้อมูลก่อนไหมทำอะไรก็ได้สัก step หนึ่งอะที่มันจะได้เป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงไม่ได้แปลว่าต้องลาออกวันนี้ถูกปะแต่ถ้าเราอะไม่มองความจริงแล้วเราก็นั่งอยู่กับมันต่อไปหันมาอีกทีแล้วก็ทำมายี่สิบปีละกับงานที่ไม่ชอบถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้แล้วเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เรามีความมี self awareness เราตระหนักรู้ขึ้นมาละ แล้ว step ต่อไปคืออะไรไม่ได้แปลว่าคุณต้องลาออกจากงานวันนี้ไม่ใช่คุณอย่าไปคิดว่ามันต้องน่ากลัวขนาดนั้นคือวางแผนเป็น step ก่อน ถ้าเป้าหมายมันดูใหญ่ย่อยลงมาก่อน เป้าหมายหนึ่งอันใหญ่ๆเนี่ยลองย่อยมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ดูก่อนว่า เออไปลองค้นในเว็บไซต์ก่อนไหมว่างานแบบที่เราอยากทำมันมีอะไรบ้าง ลองคุยกับเพื่อนๆต่างอาชีพดูไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้น คือลองหา step baby baby step ก่อนว่ามันคือจุดเริ่มต้นตรงไหนที่เราจะเริ่มเริ่มหันเหอาชีพ หรือว่าเปลี่ยนมิติอะไรก็ตามในชีวิตของเรา แต่เราต้องทำภาพรวมมาให้เห็นก่อนว่าตรงไหนมันบวกตรงไหนมันลบกันอยู่ในในห้าแกนนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็ตั้งสติมองความจริง คือการที่คนเราในส่วนใหญ่ในโลกไม่มองไม่มองความจริงนั่นแหละคือปัญหาคำว่าไม่มองความจริงก็คือ บางทีรู้อยู่แล้วว่าเรามีปัญหาเนี้ยแต่เราก็เลี่ยงมัน เพราะมันเป็นธรรมชาติที่มนุษย์เราจะเลี่ยงสิ่งที่เราทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจใช่ไหมเราอยากจะอยู่กับโดปามีน อยากจะอยู่กับอะไรที่มันสนุกที่มันทำง่ายที่มันอ่าเบื่อเบื่อก็เข้าไปไถโซเชียลมีเดียเนี่ยเพราะว่าอะไรมันได้โดปามีนเนี่ย เราไม่อยากจะไปนั่งอุ้ย search หางานใหม่ ต้องแบบเออมันอึดอัดใจมันไม่สนุกอะ <laughs> นึกออกไหมแต่คือนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น มีความสุขมากยิ่งขึ้น มันก็ต้องยอมทำ หลาย ๆ อย่างอะที่ที่มันเป็นสิ่งที่ต้องทำนะคะก็ก็ต้องใช้สติแล้วก็ต้องการต้องใช้การเผชิญหน้ากับประเด็นปัญหาต่าง ๆ ที่มันที่มันเป็นปัญหาที่แท้จริงของเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คือมันมันต้องมี mindset ที่ว่าปัญหาทุกปัญหาในโลกนี้มันมีทางแก้ แต่คนส่วนใหญ่อะไม่อยาก ยอมรับ solution อันนั้น เพราะว่าอาจจะมองว่ามันยาก อาจจะมองว่ามันน่าอึดอัดใจ อาจจะมองว่าหูต้องไปทำสิบสิ่งนี้ ต้องลงทุนต้องเหนื่อยยากกับการพัฒนาความสามารถตัวเองอะไรเงี้ย ก็คือเลยไม่อยากทำพอไม่อยากทำก็เลยเลือกที่จะย่ำอยู่กับที่หรือว่าเลือกที่จะเลือกเส้นทางเดิมๆที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ work อะไรเงี้ย